คลิปนี้เนี่ยสายมูห้ามพลาดวันนี้เราจะพาทุกคนไปมูกันนะครับที่ไหนที่เขาว่าเด็ดทั้งในเรื่องการงานการเงินหรือความรักเนี่ยอย่าลืมดูให้จบคลิปกันนะครับ
ที่แรกที่ผมจะพาไปคือวัดโพครับที่นี่เขามีสถานที่ให้มูหลายจุดเลยนะฮะที่นี่มีประตูแห่งความมงคลนะครับช่วยล้างอาถรรพ์สะเดาะเคราะห์แก้ปีชงรวมถึงมีรูปสางแปลงหน้าประตูวัดนะครับถ้าใครอยากโชคดีเสริมสิริมงคลในชีวิตให้มาสัมผัสรูปปั้นสางแปลงตัวนี้ครับและที่ถัดไปที่จะพาไปนะครับคือเทวาลัยพระพิฆเนศที่ตั้งอยู่แยกห้วยขวางนี่เองพระพิฆเนศเป็นเทพแห่งความสำเร็จนะครับใครที่อยากจะมาขอเรื่องการเรียนการงานครอบครัวความรักหรือสุขภาพเนี่ยก็ตามมาได้เลย นอกจากนี้ก็ยังมีสถานที่มูปังๆอีกหลายที่เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นวัดแขกศาลท้าวมหาพรหมเอราวัณพระตรีมูรติ วัดพระแก้วศาลเจ้าพ่อเสือ confirm เลยว่าปังทุกจุดเคล็ดลับสำหรับสายมูนะครับอย่างแรกเลยคือของไหว้เตรียมของไหว้ที่เหมาะสมเช่นดอกไม้ธูปเทียนผลไม้ 2 คือการขอพรด้วยใจที่นิ่งและตั้งมั่น และสุดท้ายคือการเตรียมตัวให้พร้อมก่อนไปขอพรควรเตรียมตัวให้พร้อมทั้งกายและใจอาบน้ำแต่งตัวให้เรียบร้อยแล้วผมก็ใช้ Bond Intimate Wash กลิ่น White Shadow ตัวนี้นะกลิ่นเขาหอมอบอุ่นมากๆเลยนะครับใช้แล้วอาจจะโชคดีก็ได้นะครับเผื่อเจ้าแม่จะจัดให้ตั้งแต่ยังไม่ออกจากที่เลย